Air Regents ครับ
เชิญครับ เอาน้องวงต่อไปนะครับผม จะไม่พูดนะครับว่าให้คลิปบรรยายไปเลย วงนี้เล่นมันมากนะครับผม
สวัสดีครับพวกเราวง Air Ray
เช่น
เธอคงจะใกล้ปิดฉาก ให้ฉันจะได้สบาย ถึงเพิ่งมานึกออกถึงเพิ่งจะมาบอกที่ฉันไม่ใช่เลยจริง มีคนที่เธอรักอยู่ก่อน เธอก็รู้ฉันหมดสิ้น ฉันยังยอมไม่คิดผิดฉันไม่รู้จะคิดยังไงไม่ตั้งใจ แต่ก็แค่จงใจลืมไม่ทำเป็นลืมรออาจจะรอบางคนที่เพิ่งนึกได้ว่ามีเขา แต่ก่อนจะจากไปก็มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมไหม ฉันก็รู้ ว่าฉันมันเป็นคนง่ายของงานตัวไหมของเธอ กลัวเธอเองจะค้างคาใจ เธอคงจะไม่สบาย ฉันไม่เคยเป็นห่วงฉันไม่รู้จะมาถึงฉันไม่ได้ต้องรักเธอ มีคนที่เธอรักอยู่ก่อน เธอก็รู้ว่าฉันหมดสิ้น ฉันไม่ยอมไม่คิดฉันไม่รู้จะคิดยังไงไม่ตั้งใจ แต่ก็แค่จงใจลืมไม่ได้ทำเป็นลืมรออาจจะรอบางคนที่เพิ่งนึกได้ว่ามีเขา แต่ก่อนจะจากไปมีอะไรอีก ไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกช่วยดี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 บอกวันนี้จะวันนี้จะวันนี้ซาเธอมามีอะไรอีกไหมที่ต้องจะมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องรู้ ฉันจะไม่ย้อนย้อนยังตัวเราเธอ มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยดึงดีดีดีบอกวันนี้จะวันนี้จะวันนี้ซาเธอมีอะไรอีกไหมที่ต้องจะมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องรู้
วงนี้เล่นมันนะครับถือว่ามันในระดับมหาลัย
ฉันจะย้อนย้อนงานตัวไป
แต่ไฟไม่ขึ้นเลยครับ ไฟไม่กดเลยครับผม
ขอบคุณครับ โอ้ สุดยอดนะฮะ นี่โหมาแบบเท่เลย Allegiant นะครับ
กรรมการไม่ได้กดไฟเลยนะครับ
cover ด้วยครับเปลี่ยนคีย์ซะด้วยนี่เจ๋งเลยมาครับน้องๆ มาฟังคำคอมเมนต์อุ้ยพี่กดมีกดไฟให้ด้วย ถามพี่กดเลยดีกว่านี่ทำไมเดี๋ยวนี้เราให้ไฟง่าย
มีครับมีครับ ผม
เฮ้ยผมชอบนะวงเนี้ยดู นักร้อง
มาพี่กดมานะครับไฟหนึ่งดวง
ดีเลยนะครับนักร้องนี่ยอดเยี่ยมมากนะครับขอ
ว้
นะครับผม
ชื่นชม
าว
นะครับร้องดีดูแบบว่า
มาไม่มีไฟอยู่วงนี้
เพลงเป็นของเราเลยอ่ะ
ครับ
มันรู้สึกว่า cover มาค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับถือว่าดีส่วน3คนเล่นลงตัวดีนะพี่ว่าวงนี้ดูน่าสนใจเบสกลองดูแบบว่าเบสเรานี่โดดเด่นมาแต่
ใช่ครับ
มานะครับพี่กดไฟให้นะครับ
แรกเลยนะครับ กีตาร์อาจจะ sound ช่วงแรกๆนิดหน่อยที่มันดูแบบดูไม่ค่อยเข้าแต่ตอนโซโล่ตอนอะไรเงี้ยก็ดูทำได้ดีอ่ะมันเลยรู้สึกแบบว่า
มาปีนี้พี่กดไฟไวมากเลย
น่าสนใจโดยเฉพาะตอนหลังที่มีเปลี่ยนคีย์ด้วย
อ่า
เท่ดี มันพาเพลงไปอีก step หนึ่งอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
<laughs> พุ่งไปอีกใช่ไหมฮะ
แล้วเราก็ร้องได้ดีด้วยไงก็เลยแบบผสมผสานแล้วเสียงที่ออกมามัน เท่ดีอ่ะก็ ชอบแล้วก็เลยกดให้
อ่าไม่มีอะไรมาก
ก็หวังว่าจะ ไม่รู้เนาะก็ว่าจะเป็นยังไงแต่
นี่
ก็ดูมีทรงดี
มีทรงเป็นศิลปินได้เลยไหมฮะแบบนี้
ใช่ใช่เนี่ย
นะ
ได้นะ
อ่า
นักร้องดูแบบว่า เฮ้ยได้อยู่
ครับ
ใช่ไหม นะเดี๋ยวไว้ว่ากัน
อ่า <laughs> โอเค
ถ้าได้เขาลองก็ค่อยเดี๋ยวว่ากัน
ถามพี่ปุ้ยดีกว่าในห้างครับหน้าไปปั้นไหมฮะ <laughs> ถามในห้างก่อน
เห็นด้วยกับพี่กดครับคือนักร้องเสียงดีมากเลย
เออ ว้า
คือร้องแบบว่ายึดเพลงไปเลยเนาะ
ว
ก็ เหลือแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆพี่ว่าซ้อมเหยียบเอฟเฟกต์ก็ดี ไม่ก็ซื้อ multi ไปเลย ปุ่มเดียวเปลี่ยน preset ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็น snapshot ก็ได้นะครับ พี่ว่าน้องพะวงอะไรกับไอ้ปุ่มอะไรของน้อง <laughs> กีตาร์เสียงมันวูบวาบวูบวาบเลยเสีย feeling ไปหน่อยจริงเสียงร้องดีมาก ฟังเพลินเลย มันจะเสียจังหวะตอนน้องเหยียบเอฟเฟกต์
ครับ
คนอื่นทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วครับ มันทำให้นักร้องเด่นเลยนะ คือไม่ใช่เราไม่มีบทบาทนะ ถ้าเมื่อใดถ้า band เล่นแล้วก็นักร้องเด่นขึ้นมาแปลว่า band เล่นดีครับ บอกเลยครับ ชอบครับ
ครับผมมาครับอาจารย์แจ็คชอบไหมครับ อ้าวกดไฟอ้าวได้3ดวงเลยโอ้
โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มาครับแจ็คพอตแล้วครับ 3ดวง
แน
จริงนะนี่ไง
ครับผ่ม
มีอะไรอีกไหมที่ลืมกดไม่กดแล้วนะ <laughs> กดเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยไฟสามเอาคนนี้อาจารย์แจ็คครับชอบด้วยเป็นไงบ้างฮะ
มาแล้วครับไฟ3 ดวงแล้วครับผม
คือที่ชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นวงดนตรีที่เป็นวงดนตรี
มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แบบ นะ อาจารย์
อ่
ที่มาด้วยกัน
แต่ละคน
า
น่ะไม่ใช่ว่า
ว้าว
ต่างคนต่างมาดูมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
พี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ยก็กดนะครับ
ครับ
คือ
แต่พี่ปดนะครับกดคนแรกครับผมแล้วก็มาอาจารย์แจ็คนะครับ
อยากให้รักษาสิ่ง นี้ไว้นะครับก็คือเราเล่นดนตรีเรามาด้วยกันคือแบบ จะ เขาเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันจะต่อสู้ไปด้วยกันเนี่ยความรู้สึกแบบนี้แหละมันเป็นอะไรที่เราจะยึดวงดนตรีของเราไว้นะ
ครับ
คือตัว ดนตรีก็คงจะเป็นเรื่องของพวก skill อะไรต่างๆอย่างที่พี่ปุ้ยกับอาจารย์กดบอก คือเรื่องอย่างพวกการปรับเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เทคนิคต่างๆอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่ผมพูดไปนะตอนแรกก็เลย กดให้ครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ อยากให้ทำต่อไปจริงๆวงนี้มีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่าการประกวดดนตรีก็คือการ สร้างงานของตัวเองนะครับลอง
ครับท้ายคลิปนะครับผมเข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
ไปคิดมุมนี้ดูแล้วก็คุยกันบ่อยๆ ซ้อมกันให้ได้ทุกวันนะวงแบบต้องเจอกันทุกวันนะเนาะ
ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคร
มีอะไรแบบว่าปรึกษากันได้บางัทีนอกเหนือเรื่องดนตรีด้วยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีนะครับผม
บ สวัสดีครับ
โชคดีครับ